สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้เจ๊ฟองเบียร์ใบปลอม ปลอมแต่แม่นนะครับ แล้วก็บ้านไผ่เมืองพล รวมถึงตัวเลขมาแรงนะครับ เลขซองมือทองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับมาดูตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับ นั่นก็คือหวยทองคำนะครับซองปลดหนี้เลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับ อีกหนึ่งซองที่การันตีความแม่นนะครับ ก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับหวยซองนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางหนึ่งธันวาคมนะครับ วางแนวทางที่เด่นสอง เด่นสอง เด่นสาม นะครับ ก็จับชุด สองศูนย์ สามศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สองสี่ สามสี่ สองห้า สามห้า สองหก สามหก สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด สามแปด แล้วก็ สองเก้า สามเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับซองปลดหนี้ในงวดนี้นะครับ เอาละครับมาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่เดินดีมากๆนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เพิ่งจะให้โชค สองหนึ่ง เข้าตรงๆนะครับ สองหนึ่ง เข้าตรงๆในงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าทั้งตัวเด่นและที่จับคู่นะครับเอาไว้ให้นะครับ มาตามกันต่อสำหรับงวดนี้นะครับ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ วางแนวทางที่เด่นเจ็ดนะครับ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า นะครับ เลขก็ถ้าดูจากชุดเด่นนะครับ เด่นเจ็ดนะครับ ถ้าถามใจนี่ก็คิดว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะครับในงวดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า ก็คือ อ่า งวดนี้ก็ต้องบอกว่า เก้า มาแรงนะครับ ฉะนั้นแล้วอาจจะเน้นไปที่ เจ็ดเก้า นะครับ ตัวรองก็อย่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด นี่ก็ถือว่ามีโอกาสมาได้ตลอดเหมือนกันนะครับ รวมถึงเลขดาวพระศุกร์นะครับ อันนี้ซองดาวพระศุกร์นี้ก็หลายๆท่านก็การันตีอยู่แล้วนะครับว่าเลขเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ได้โชคต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับซองนี้นะครับ เอาละครับ งวดนี้มาที่ หกศูนย์ หกเก้า หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดหก สี่หก แปดหก และ ห้าหก นะครับ แล้วก็มี สองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง สองสาม เจ็ดสอง สี่สอง แปดสอง ห้าสอง เป็นชุดสองตัวล่างนะครับ มาดูที่นานานะครับแอดนานานะครับงวดที่แล้ว สามแปด เข้าตรงนะครับในชุดล่าง นะครับเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ก็การันตีว่า เข้านะครับแน่นอนนะครับอันนี้ก็ วางแนวทางที่หลักสี่หลักสามหลักสองหลักหนึ่งและหลักศูนย์นะครับ หลักสี่ก็จะมีสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า หลักสามก็จะมีสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดแล้วก็สาม เก้า หลักสองวางที่สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หลักหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าหลักศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับถ้าถามใจ นะครับก็แอบเชียร์หลักหนึ่งและหลักศูนย์นะครับงวดนี้ หลักหนึ่งและหลักศูนย์นะครับ แต่ก็ดับขาดล่างหนึ่งนะนะครับอันนี้ก็ อืมน่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับดับขาดล่างหนึ่งแต่มีจัดชุดหนึ่ง นะครับเอาก็เอาข้อมูลก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ ดังเม็ดทรายนะครับแอดดังเม็ดทรายนะครับอืมดูแล้วก็น่าจะเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่ากับแอดนานานะครับ เพราะว่าดูแนวทางแล้วก็น่าจะมาชุดเดียวกันนะครับ มาดูที่บ้านไผ่เมืองพลนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมา สองหนึ่ง เข้าตรงๆนะครับสำหรับบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับงวดหนึ่งธันวาคมนะครับจะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับบ้านไผ่เมืองพลนะครับ หนึ่งธันวาคมนะครับวางแนวทางที่ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากบ้านไผ่เมืองพลนะครับรักชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับ ก็วางเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่น่าตามนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นชุดปลอมนะครับมาต้นงวดแบบนี้ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็งวดที่แล้วปลอมเข้านะครับเชฟก็ตามอยู่นะไอชุดปลอมเนี่ยก็ถือว่าปลอมแม่นทีเดียวนะครับ ปลอมได้แม่นทีเดียวเกือบจะมาสามตัวด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับแต่ก็ได้ สองหนึ่ง นะครับ เอาละครับงวดนี้ปลอมมาแล้วนะครับ ก็ เก้ามาชัวร์ว่างั้นนะครับอันนี้ใบปลอมนะ นะครับปลอมแต่เข้านะครับเราก็จัด นะครับ เก้ามาชัวร์ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด สองเจ็ดเก้า สามเก้าห้า แล้วก็หกเก้าแปดนะครับ เด่นเก้านะครับมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เม็ดเดียวนะครับ สองเจ็ดเก้า เม็ดเดียว นะครับตัวรอง สามเก้าห้า และก็หกเก้าแปดนะครับ ปิดท้ายกันที่ไทยอขออภัยนะครับเดลินิวส์บางกอกทูเดย์แล้วก็ไทยราษฎร์นะครับ จับคู่ชน ห้าแปดหนึ่งแปด สองแปดหนึ่งห้า สองห้า และหนึ่งสองนะครับ อันนี้เป็นคู่ชนนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับอันนี้ก็ถ้าใครชอบเดลินิวส์ก็จัดเดลินิวส์ใครชอบบางกอกทูเดย์ก็ตามบางกอกทูเดย์นะครับ หรือใครจะจัดไทยราษฎร์นะครับไทยราษฎร์ก็เดินดีอยู่นะครับช่วง ปีนี้นะครับปีหกเจ็ดนี่ก็ถือว่ามาหลายงวดอยู่นะครับ เอาละครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับขอบคุณทุกท่านรับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่ อี พี หน้าไลฟ์หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ